Honey toast ค่ะ
อันนี้พี่แหม่มพี่แหม่มถ่าย
honey honey toast
เนี่ย
อันนี้โทษ
honey toast ขนมปังนะคะ ก็จะ top ด้วยไอศครีมเนี่ย
อ่า อ่า
เรามีทั้งหมด
อ่า
สิบสี่รสชาติก็สามารถเลือกได้
อืม อืมอืม
แต่รู้สึกอันนี้น้องเลือกอะไรมาไม่รู้
อืม
ลำไย
ช็อกโกแลต
Dark dark ครับ dark choc
dark กับ
กับ
อืม
ลำไยอ๋อ
ลำไย
dark กับลำไย ลำไยนี่ก็จากลำไยเอ่อที่นั่นน่ะที่ยโสธร
กุจุม ลำไยยโสธรเลยค่ะ
อ๋อ สุดยอดเลยฮะอืมดูครับดู
ค่ะ แล้วก็เรายังมีอีกทั้งหมด
อืม
สิบสี่ รสชาตินี่ก็จะมีทุเรียน
อืม
อะโวคาโด ชาไทย ชาเขียว กาแฟ
อืมอืม
อ่ามะม่วง มะม่วงก็จากต้นนี้แหละค่ะ
โอ้
ต้นที่ลงสีนี่แหละค่ะ
เออ
มะม่วงอกล่องนะคะอกล่องเลยก็อร่อยค่ะ
สุดยอดเลยครับ เออ ครับใครอยากอืม
ก็ ชากาแฟสตรอเบอรี่
ถ่ายถ่ายรูปได้
อืม
อือหือ
นะครับใครอยากมาลองชิมนะครับที่
ไม่อยากไม่อยากบอกว่าอร่อยทุกรส
เออ
นี่
ถ้าถ้าถ้าว่าแบบพูดไม่จริงต้องมาลองเองค่ะ
ใช่
เออ
นะครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางยโสธรครับที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะที่
ค่ะ
แวะได้ที่ร้านกะแล่มนะครับที่ว่าไอศครีมอร่อยนะครับ
อ่าติดถนน เป็น homemade นะคะ แล้วก็ทำจากเอ่อวัตถุดิบน้ำอ้อยที่ปลูกเอง
เออ ค่ะ
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่หวาน
ค่ะ ค่ะ
จนเกินไป
ครับโอเคครับนะครับ
กำลังพอดี
จะลองชิมด้วยกันครับวันนี้
ค่ะ
นี่ลองชิมค่ะลองชิมค่ะทุกคนนี่
ค่ะ
จัดได้สวยนะคะ
หน้าตา
พี่แหม่มทุเรียนหมดอะเป็นรสอะไรคะ
เนี่ยว่าจะมากินทุเรียนภูเขาไฟ
อ๋อทุเรียนหมดเหรอ
รสมีอะไรวะ เดี๋ยวพี่ลองรสอะไรเนี่ย
ก็มีช็อกโกแลต